สวัสดีครับ วันนี้เรามาเที่ยววัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ ที่อยุธยานะครับ นะครับ วัดใหญ่ชัยมงคล ครับ เรามาถึง วัดใหญ่ชัยมงคล นี่นะครับโอ้
ต้องซื้อบัตรไหม
บ่ คนไทยเข้าชมฟรี นี่ไงมาทางพาวิหารพระนอนก่อน ปางพุทธไสยญาติ นี่ครับ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นพระนอนนะครับ ปางไสยญาตินะครับ เราก็จะไปกันต่อ โน่นนะครับ นักท่องเที่ยวต่างชาติมาก เยอะ อันนี้เสมานะครับ เสมาวัดใหญ่ชัยมงคล
ตำหนักสมเด็จพระนเรศ
ตรงนี้
ใช่ ตรงนี้เป็นตำหนักพระนเรศ
เราก็มาถึงตำหนักพระสมเด็จพระนเรศวรนะครับ
ซื้อดอกไม้มาถวาย